สรุปสั้นๆ 5 ฟีเจอร์เด็ด 7 นาทีจบใน iPhone 13 มีอะไรเจ๋งบ้าง เปิดตัวเรียบร้อยนะครับผมตี๋โอมาสรุป 5 ฟีเจอร์เด็ดให้หลายคนเนี่ยจบได้แบบง่ายๆ ฟังแบบง่ายๆนะครับผมอ่ะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกด Subscribe ไว้ด้วยกันละกันนะครับ ข้อแรกนะครับผมข้อแรกอย่างแรกคือฟีเจอร์ของดีไซน์นะครับผมดีไซน์ในรอบนี้มีการปรับมาเพิ่มอีกเล็กๆ น้อยๆนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นหน้าตาอันที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับผมอย่างแรกในเรื่องของตัวรอยบากนะครับผมมีขนาดเล็กลงนะครับผมจากเดิมเนี่ย 20% นะครับผมเพราะว่าเขาเลื่อนลำโพงสนทนานะครับไว้ที่ด้านบนนะครับผมทำให้มันมีแคบลงได้มาอีก 20% นะครับตรงนี้เนี่ยนอกจากเรื่องของรอยบากแล้วในฝั่งของเรื่องของสีสันนะครับก็จะมีการเพิ่มสีใหม่เข้ามานะครับในฝั่งของตัวของ iPhone 13 นะครับผมจะมีสีชมพูเพิ่มเข้ามานะครับในฝั่งของ iPhone 13 Pro เนี่ยจะมีฝั่งของสีฟ้าที่เรียกว่า Sierra Blue นะครับผมเพิ่มเข้ามานะฮะ อันที่2นะครับผมนั่นก็คือในฝั่งของแบตนะครับผมแบตในรอบนี้เนี่ยทาง Apple บอกว่ามีการจัดเรียงตัวเครื่องใหม่ทำให้สามารถเนี่ยจุแบตได้เพิ่มเติมมากขึ้น แปลว่าการทำงานของ iPhone 13 ในรอบนี้เนี่ยจะสามารถใช้งานได้มากกว่าเดิมนะครับผมมากสูงสุดถึง 2 ชั่วโมงครึ่งนะครับในฝั่งของ iPhone 13 mini นะครับผมสามารถใช้งานได้มากกว่าเดิม 1 ชั่วโมงครึ่ง iPhone 13 สามารถใช้งานได้มากกว่าเดิมอยู่ที่ 2 ชั่วโมงครึ่งนะครับผม iPhone 13 Pro เนี่ยใช้ได้มากกว่า iPhone 12 อยู่ที่ 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับผมแล้วก็ iPhone 13 Pro Max นะครับใช้ได้มากกว่าเดิมอยู่ที่ประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งนะครับผมเรียกได้ว่าอัปเกรดในระยะเวลาการใช้งานได้สูงมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะกับ iPhone 13 Pro Max ถือว่าเป็น iPhone ที่ใช้ได้งานได้นานที่สุดนะครับเล่นวิดีโอได้สูงสุดนะครับอยู่ที่ 28 ชั่วโมงนะครับเอาเกิน 1 วันไปแล้วนะฮะเดี๋ยวนี้นะครับผมนี่ก็เป็นในเรื่องของฟีเจอร์ที่ 2 ที่เข้าข่ายว่าเด็ดนะครับมาดูในฝั่งของฟีเจอร์ที่ 3 นะครับจอเด็ดจอสว่างมากขึ้นนะครับผมจอสว่างมากขึ้นหมายความว่าเราสามารถเปล่งแสงออกมาได้สว่างกว่าเดิมนะครับตอนนี้สูงสุดอยู่ที่ 1,200 nit นะครับผมก็ทำให้ ภาพแสงสีอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถดูในที่แจ้งในกลางแจ้งได้ยังคงชัดเจนอยู่นะครับผมนอกจากนี้นะครับมันมีฟีเจอร์ที่เฉพาะในฝั่งของรุ่น iPhone 13 Pro ด้วยนั่นก็คือฟีเจอร์ที่อัตราการ refresh rate ของหน้าจอเนี่ยสามารถดันขึ้นไปสูงสุดได้อยู่ที่ 120 เฮิรตซ์นะครับผมมันหมายความว่าใน 1 วินาทีเนี่ยมีภาพกระพริบอยู่ที่ 120 ครั้งทำให้มันภาพมันดู smooth มากขึ้นเขาเรียกฟีเจอร์นี้ว่า ProMotion นะครับ เอามาใส่ในฝั่งของ iPhone 13 Pro นี้แล้วด้วยนะครับผมใครอยากเล่นจอลื่นๆนะครับก็ต้องไปในฝั่งของ iPhone 13 Pro เลยนะฮะใครอยากได้จอลื่นๆอยากได้เล่นเกมลื่นๆนะครับดันไปสูงสุดถึง 120 Hz เนี่ยแบบโอ้ลื่นแบบ smooth มากเนี่ยก็ต้องไปในฝั่งของ iPhone 13 Pro นะครับอันสุดท้ายนะครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับนั่นก็คือเรื่องของกล้องเขาบอกว่าเป็นครั้งใหญ่ที่สุดนะครับผมในการอัปเกรดกล้องให้กับ iPhone เลยก็ว่าได้นะครับผมอันนี้เนี่ยตัวเซ็นเซอร์เลนส์อะไรต่างๆนะครับผมจะเก็บแสงเก็บสีได้ดีมากกว่าเดิมนะครับทั้ง iPhone 13 และ iPhone 13 Pro นะครับผมทำให้ถ่ายภาพในที่มืดได้ดีกว่าเดิมนะครับผมเก็บข้อมูลอะไรต่างๆนะครับได้เก็บแสงสีเก็บ detail ได้ดีกว่าเดิมนะครับผมรวมไปถึงมีฟีเจอร์ใหม่นะครับนั่นก็คือการถ่าย Cinematic Video หรือถ่ายวิดีโอแบบภาพยนตร์ได้นะครับผมทำให้แบบ เราสามารถปรับวิดีโอแบบหน้าชัดหลังเบลอได้นะครับรวมไปถึงปรับความเบลอได้ด้วยแล้วก็มันมีระบบ auto ที่จะโฟกัสแบบจุดที่มันอยู่ด้านหน้าหรือจุดที่มันอยู่ด้านหลังได้อย่างชาญฉลาดมากขึ้นอันนี้เนี่ยน่ารอน่าใช้แล้วก็น่าจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของใครหลายๆคนได้นะครับผมคนที่ชอบถ่ายวิดีโอน่าจะชอบมากๆเลยนะฮะในฝั่งของ iPhone 13 Pro นะครับก็จะมีฟีเจอร์เด็ดอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่เรียกว่านะครับการถ่ายแบบ Pro Res Video นะครับผมก็คือเป็น Pro Resolution สามารถเก็บ detail ได้แบบลึกมากขึ้นนะครับสำหรับช่างภาพหรือว่าช่างถ่ายภาพทั้งถ่ายภาพยนตร์แบบมือโปรอันนี้น่าจะชอบนะครับเพราะว่าเอาไปเก็บสีสันได้ดีมากขึ้นนะครับและนอกจากนี้ในฝั่งของเลนส์ของ iPhone 13 Pro เนี่ยจะมีเลนส์ชิ้นหนึ่งที่ชื่อว่า Ultra Wide นะครับ Ultra Wide ในรอบนี้สามารถถ่ายภาพแบบ macro ได้ macro ก็คือเจาะแบบลึกนะครับถ่ายแบบซูมๆใกล้ๆถ่ายแบบเกสรดอกไม้เนี่ยทำให้มันถ่ายได้ชัดเจนนะครับอันนี้มีในเฉพาะ iPhone 13 Pro แล้วก็มาแล้วนะครับหลายคนที่รอ iPhone ถ่าย macro ได้ตอนนี้มีแล้วนะครับเรื่องสุดท้ายนะครับก็เป็นฟีเจอร์ของความที่มันเร็วมันแรงขึ้นจากการที่ใช้ชิปใหม่ล่าสุดนะครับชื่อว่า A15 Bionic นะครับผมเร็วแรงขึ้นมากกว่าเดิม 50% นะครับในฝั่งของ CPU นะครับ GPU นี่จะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับในฝั่งของ iPhone 13 เนี่ยจะแรงขึ้นกว่ารุ่นก่อนหน้านี้อยู่ที่ 30% นะครับแต่ว่าถ้าเป็น iPhone 13 Pro เนี่ยจะมีแกนเพิ่มมาอีกหนึ่งทำให้แรงกว่าเดิมนะครับแรงกว่ารุ่นเก่าเนี่ย 50% เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อแตกต่างเล็กน้อยระหว่างรุ่น 13 กับ 13 Pro นะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นฟีเจอร์ที่มาสรุปให้ทุกคนได้ฟังนะครับผมในฝั่งของฟีเจอร์อื่นๆก่อนหน้านี้ iPhone 12 มีก็ยังคงมีอยู่นะครับอย่างเช่นตัว Ceramic Shield นะครับคือการที่ป้องกันให้ iPhone เนี่ย ตกแล้วแตกยากขึ้นนะครับในฝั่งของหน้าจอเนี่ยแต่ว่าไม่ใช่ว่าแนะนำให้ทุกคนเนี่ยไม่ติดฟิล์มนะครับยังไงก็อยากให้ติดฟิล์มนะครับอย่าง Focus Ultimate Guard เนี่ยตอนนี้เขามีเปิด Pre-order แล้วนะครับในฝั่งของ Ultimate Guard iPhone 13 นะครับผมเปิดให้ Pre-order ในช่วง 14 ถึง 20 กันยายนนี้นะครับผมแล้วก็สามารถรับของได้วันที่ 1 ตุลาคมนะครับผมโดยที่จะได้ลดราคาพิเศษจาก 690 นะครับเหลือ 549 บาทนะครับผมใคร pre-order จะได้รางวัลได้ของแถมด้วยนะครับเป็นฟรีชิ้นเลนนะครับผมกระจกกล้องหลังของ iPhone ของเราด้วยนะใครอยากได้ราคาพิเศษแบบนี้แล้วก็ได้ของแถมด้วยก็ไป pre-order กันก็แล้วกันนะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับตี๋โอมีกลุ่มอัปเดตสำหรับ iPhone 13 แล้วนะครับผมยังไงเนี่ยใครรอ iPhone 13 อยู่เข้ามาร่วมพูดคุยกันใน Facebook Group นะครับผมที่ชื่อว่า iPhone 13 Thailand Group ได้แล้วนะครับผมอยู่ที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับใครสนใจก็เข้ากลุ่มได้เลยนะครับแวะไปพูดคุยกันส่วนใครที่ไม่ได้รอ iPhone 13 รอ iPhone รุ่นอื่นๆเนี่ยอัปเดตราคากันได้ที่เว็บชี้เป้า .com นะครับมี flash sale หลายอันเนี่ยถูกกว่าที่หน้าเว็บไซต์ของ apple.com ด้วยแล้วก็ไว้ใจได้นะครับยังไงก็แวะเข้าไปด้วยก็แล้วกันอ่ะมาวันนี้มาสรุปให้ทุกคนฟังอย่างรวดเร็วนะครับผมในทุกๆฟีเจอร์ที่น่าสนใจของ iPhone 13 13 Pro นะครับผมยังไงอย่าลืมแชร์ไปบอก เพื่อนๆคนอื่นด้วยกันละกันสำหรับวันนี้ตี๋โอต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับสวัสดีครับ